มาทานขนมจีนน้ำยาด้วยกันค่ะทุกคน มาเด้อมาเด้อ ก่อนไปบ้านผู้ชาย <laughs> ก่อนผู้ชายจะมารับนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน ใส่แหงพี่น้อง <laughs> ใส่แหง มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็ตีนไก่ แล้วก็ นี่ทุกคน กระเทียมดอง เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด ผักเสี้ยนดองค่ะทุกคน นี่น่าทานไหมคะ สีเหลืองเหมือนบ้านเราเลย นี่ค่ะ นี่ กระเทียมป่าเอ้ยผักเสี้ยนป่าทำไมเอาแต่กระเทียมอ่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวอร่อย กินกับขนมจีนนะคะสวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินน้ำกันค่ะ ขอบคุณนะคะ <coughs> เมนแรก ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ฉันมีน้องชื่อบัสกับข้าวหอม ขอบคุณนะคะ ถ้ามีบ้านก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้นะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ไม่รอช้าค่ะทุกคน น้ำยาเน้นๆเลยนะคะ น้ำยาปลา ใส่ลูกชิ้นปลาใส่ตีนไก่ค่ะ ก็มีถั่วงอกเป็นผักแก้มเนาะค่ะ ขนมจีนขาดไม่ได้คือถั่วงอก อร่อยมาก กินก่อนค่ะ น้ำยาข้นมาก น้ำยากะทินะคะทุกคน ลูกชิ้นปลาค่ะ มาแสบน้ำกันค่ะ เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วนะคะ ก็เลยกินก่อนออกเดินทาง จะไปนอกเมืองค่ะ เผ็ดค่ะ ท้องร้อง <laughs> กินอยู่ท้องยังร้องเลยค่ะทุกคน ผักเสี้ยนดองค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ทำกินง่ายๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หิวค่ะ ตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วเนาะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ดื่มแต่กาแฟ ผักสลัดค่ะ ตีนไก่เปื่อยๆนุ่มๆ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ตีนไก่อร่อยแต่ว่า กระดูกเขาเยอะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาค่ะ ขนมจีนส้มตำนี่กินไม่เบื่อนะคะทุกคน กินได้ตลอด เป็นอะไรที่อร่อย ลูกชิ้นปลาที่นี่อร่อยมากค่ะ คุณอัศจรรย์สวัสดีค่ะ ฉันกำลังลุ้นกับอาหารที่แสนดีเลิศขอบคุณนะคะ Thank you มาค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิค่ะ น้ำยากะทิปลาเนาะ เราซื้อปลาแบบเฉพาะเนื้อปลามาแล้วก็มาต้มกับข่าตะไคร้นะคะ พริกแกงเราก็เอามาจากเมืองไทยค่ะ ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ ตอนที่เราไปไทย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือลูกชิ้นปลานะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก คุณเสมือถือสวัสดีนะคะ มาทันไหม <laughs> ทันค่ะ ทันค่ะ ยังไม่ลงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทำเองค่ะ ฝีมือตัวเองก็อร่อยแซ่บ <laughs> อยู่เมืองนอกไม่ต้องหวังว่าจะไปซื้อกินนะคะ เพราะว่าไม่มีร้านค้าเหมือนบ้านเรา สนับสนุนคุณแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้ามีบ้านก็ทิ้งจดหมายน้อยไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปเที่ยวหาเนาะค่ะ อาจจะไม่ใช่วันนี้ จะเป็นพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ อันนี้ผักเสี้ยนดองค่ะ เราไม่มีผักดองเนาะ ไม่มีผักกาดดอง เราก็เอาผักเสี้ยนดองมาเป็นผักเปรี้ยวแทนผักดอง อร่อย ยั่วๆค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ ยั่วๆ มาค่ะ มาค่ะ ฉันขอโอบกอดพร้อมให้กำลังใจแก่คุณ ขอให้คุณมีวันที่ดี ลาก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณมีความสุขเช่นกันนะคะ ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ บ้านเราก็สงกรานต์เลิกก็เดินทางกลับไปที่ทำงานปลอดภัยนะคะทุกคน ขับรถด้วยความระมัดระวัง ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาปลอดภัยนะคะ อยู่ทางนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่บ้าน <laughs> อยู่บ้านค่ะ มาค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน ดูแล้วอยากกินเลยมาค่ะมาค่ะ มาค่ะคุณเสมาค่ะ น้ำยากะทิปลาค่ะ เมื่อวานนี่ไปซื้อมาเนาะ ไปซื้อปลามา ซื้อปลาแผ่นค่ะที่เขาแล่เอาแต่เนื้อแล้วก็ฟิตไว้เนาะ ฟิตขาย ว่าจะทีแรกว่าจะซื้อปลานิล ก็เลยโอ้ต้องมาต้มนานอะ แต่เนื้อปลาที่ซื้อมาก็ต้มค่ะแต่ว่าต้มไม่นานเราไม่ต้องมาแกะแบบเอาก้างออก เพราะว่ามันไม่มีก้างมัน สำเร็จรูปมาแบบเนื้อปลาโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็เลย เอาแบบนั้นดีกว่าแต่มันก็แพงกว่ากันค่ะแพงกว่ากันหน่อย ขอน้ำก่อนนะคะ เทน้ำไว้แต่ไม่ได้เอาน้ำมา พริกแกงเผ็ดแล้วก็ แอดนันไปเมืองไทยเมื่อ กุมภานะคะก็ซื้อพริกแกงมา ไม่ได้มาซื้อพริกแกงที่นี่ค่ะเพราะว่าพริกแกงที่นี่ไม่ค่อยอร่อยมันไม่เผ็ด มันไม่ถึงใจ อืม จานเบ้อเร่อจะหมดแล้วค่ะ <laughs> เจริญอาหาร กินไม่เก่งแค่จานใหญ่ๆ <laughs> กินไม่เก่งแต่ แค่จานใหญ่ๆพูนๆจานเดียวค่ะ คุณเจ๋อยู่ที่ไหนคะ ได้มีบ้านไหมมี YouTube ไหม ตีนไก่ก็อร่อยค่ะ แต่ว่ากระดูกตรง นิ้วเขาเยอะ ตายแล้วรถจะมารับแล้ว <laughs> อีก5 นาทีรถมารับ <laughs> อร่อยอิ่ม ลูกชิ้นปลาลูกสุดท้ายค่ะ <laughs> มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆทานด้วยกัน ออกนอกเมืองค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าป่า ไปเก็บกระเทียมป่าเนาะค่ะ ไปเก็บกระเทียมป่าแล้วก็ จะพาไปชมดอกซากุระหรือว่าดอกทิวลิปเนาะค่ะ มาดูกันว่าแอดนันจะพาไปไหนนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาค่ะ ผักเสี้ยน คุณเสว่าอะไรคะ เพิ่งไลฟ์ได้10กว่านาทีนะคะ คุณเสเพิ่งไลฟ์ได้17นาทีตอนนี้ค่ะ แต่ก็จะลงแล้วค่ะ แต่ก็จะลงแล้ว เดี๋ยวก็ลงแล้วค่ะ ก็20นาทีค่ะ ก็ลงแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกค่ะ จะออกไปนอกเมืองเนาะ เดี๋ยวจะออกไปนอกเมืองค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างนอกค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเพื่อนๆ แอดนันขอลงก่อนนะคะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณเสมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือว่าคลิปหน้านะคะ Thank you to everyone for watching ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ